สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับแอดยีนอีกแล้วนะคะ กับแอดยีนนะคะ ยีนชาแนลนะคะ ตาม แนวทางนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยจะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาชมฮานอยสามนอยสูตรสองกันก่อนนะคะ ฮานอยสามนอยสูตรสองนะคะ งวดวันที่สิบนะคะงวดวันที่สิบเดือนสามนะคะปีหกสี่ สูตรสองแนวทางฮานอยสามนอย มาชมแนวทางว่าออกตัวไหนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ปังวันหนึ่งเนาะพี่น้องมาทุกสูตรจ้ะพี่น้องจ๋ากับ สามนอยเนาะ มาทุกสูตรจะสูตรสองก็มานะคะมาสองเจ็ดตรงๆนะคะมารอบ วี ไอ พี เนาะดูสิยีนเน้นให้ปกติพิเศษปกติแต่ยีนก็บอกสามน้อยนะคะเน้น ยังเป็นสามน้อยอยู่นะถ้าเป็นพิเศษไม่มาก็ปกติปกติไม่มาก็ต้องเป็นพิเศษเนาะ ก็ถือว่ามาอยู่นะคะ สองเจ็ดตรงๆจ้ารอบก็ดูสิ ยีนเจาะไม่ได้เนาะสองหก แนวทางมาสี่สองเนาะถ้าเจาะ สองสี่ได้ก็ได้รอบพิรอบปกติก็ยังดีเนาะนี่มาพิเศษก็ก็ถือว่ามานะคะดีกว่าหลุดไม่มาเลยสักคู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะบางวันก็หลุดบางวันก็เข้าก็ปะปนกันไว้กันไปเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าชมเป็นแนวทางเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพอได้คลายเครียดได้ลุ้นๆไปวันๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลายเครียดดีนะคะ ก็ วันนี้ก็ สูตรสองก็โอเคนะคะสูตรหนึ่งเมื่อวานสูตรหนึ่งก็โอเคมากๆเลยสูตรหนึ่งเมื่อวานมาสามนอยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็มาน้อยแรกก็ถือว่า ก็ น้อยแรกก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะน้อยแรกมานี่ก็ดีใจแล้วค่ะน้อยแรกมาเนาะ ก็ พอน้อยแรกมาเราก็ไม่ต้องไปไหนแล้วเราก็ เราก็หยุดอยู่ตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่โชคดีกันเนาะ มีโชคมีลาภกันถูกรางวัลกันนะคะ แต่ถ้าใครตามอีกเนาะถ้าใครตามอีกก็มาน้อยที่สองอีกนะคะเมื่อวาน น้อยแรกมาสามสี่เนาะสูตรหนึ่ง สามสี่กินก็เจาะได้สี่สอง พอสูตรพอน้อยสองมาสี่สองเต็มๆนะคะเป็นตัวที่ยินเน้นให้เนาะ ยินเขียนปากกานะคะเมื่อวานสูตรแรกเขียนปากกานะคะนี่ เน้นให้ได้ทุกตัวนะคะสี่ สี่ สาม สาม สี่แล้วก็สี่สองแล้วก็สี่ห้านะคะ เน้นให้พิเศษกับปกติแต่ยินว่า นึกในใจก็ว่า น่าจะมามีสิทธิ์ที่จะมาทั้งสามนอยเนาะ ถ้าวันไหนปังมากๆเนาะก็จะมาทั้งสามนอย แต่มาน้อยแรกก็ดีดีใจแล้วค่ะมาน้อยแรกก็ดีใจสุดๆแล้ว วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตรสองนะคะตามต่อกันนะคะว่าสูตรสองจะ หมู่หรือจะจ่านะคะวันนี้ จะหมู่หรือจะจ่านะคะ วันที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ด เดือนสามปีหกสี่เอ้าปากกาหมดอีกแล้วบนนี้ ได้แหละ ติดแล้วนะโอ้ยเนาะ เดี๋ยววันนี้ยีนจะไป หาปากกาที่เป็นสีสีเนาะสีเข้มๆเมจิก็ไม่ไหวแล้วสีแดงจะใช้ได้ไหมพี่น้องโอ้สีแดงใช้ได้อยู่ อุ้ยแต่ปากกาเอ้ยหมึกซึมสีน้ำเงินตัวนี้นะกลิ่นแรงมากจ้ะพี่น้องจ๋าจนยีนทนกลิ่นไม่ไหวจริงๆสีแดงไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับสีแดงไม่ได้กลิ่นเลย แนวทางนะคะ อืมสีแดงไม่ไม่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ กลิ่นก็ มีอยู่นิดหนึ่งฮานอยนะคะแนวทางฮานอย สามนอยจ้ะเดี๋ยวยีนจะตั้งให้ดูเนาะสูตรสองจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขียนเสร็จจะตั้งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ ไม่มองมองไม่เห็นกันเนาะ ก็ตัวเด่นก็จะให้มาสองตัวนะคะแต่ถ้าใครจะวิ่งจะรูดนะคะยีนให้เม็ดเดียวนะคะคือสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะเม็ดเดียวจริงๆนะคะ วิ่งได้รูดได้ค่ะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแต่ สูตรสองกับสูตรวัดใจแล้วก็สูตรสามตัวเนาะยินก็ สูตรสองกับสูตรวัดใจแล้วยินจะให้ตัวเด่นสองตัวนะคะยินไม่ได้เน้นให้นะคะ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะยินไม่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ยินไม่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งแต่ถ้าใครชอบตัวเดียวก็คือสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะไปรับชมรับฟังได้นะคะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นมีสองตัวนะคะห้ากับเจ็ดจ้ะแต่ถ้าใครชอบสูตรสองก็ ก็ พิจารณาดูนะคะยินไม่ได้เน้นให้ตัวเดียวนะคะถ้าเน้นถ้าตัวเดียวก็คือสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเลยนะคะตามได้นะคะถ้า พี่น้องชื่นชอบนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้อง ก็จะเจาะห้าให้นะคะเจาะเด่นละห้าคู่จ้ะพี่น้องจ้าเด่นละห้าคู่เนาะ ห้าก็จะมี ห้าห้านะคะ ห้าหกจ้า ห้าเจ็ดนะคะ อืมกี่ห้าแล้วนี่ห้าแปด อืมห้าเจ็ดบอก ห้าเจ็ด แป๊บหนึ่งนะคะ เอาปากกา ห้าแปดนะคะ แล้วก็ห้า สองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าให้ห้าคู่เนาะ แล้วก็เด่น เด่นเจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ดหก ก็ เจ็ดเจ็ดจะมาอีกไหมคะเบิ้ล ยังไงก็กันเบิ้ลไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ กันพลาดจ้ะพี่น้อง พอเราเผลอทีไรแล้วมาทุกทีเลยเบิ้ล เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ สิบคู่นะคะทั้งหมดเดี๋ยวยีนจะลองติ๊กตัวที่ชอบนะคะว่าจะมาไหมตัวเด่นจะมาด้วยกันไหมคะแต่ก็ชอบนะ ตัวเบิ้ลก็เน้นไว้ก่อนเนาะ ตัวเบิ้ลก็เน้นไว้ก่อนจ้ะ ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดอ่ะ สิบคู่เน้นให้แปดคู่นะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้หรือเปล่านะคะขอลุ้นๆไปด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะลองเน้นรอบไว้ให้ชมพิจารณาดูนะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นหรือเปล่านะคะ ก็ให้พิเศษกับ ปกตินะคะดีไม่ดีก็มา วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋าก็ยังเป็นสามนอยนะคะอย่าลืมนะคะว่าสามนอยนะคะ ยีนก็จะเป็นคนแบบนั้นเนาะ นอยแรกไม่มาก็จะเป็นนอยสองนอยสองไม่มาก็จะเป็นนอยสามนะคะ แต่อันนี้ก็เน้นให้พิจารณาดูเฉยๆนะคะ ดีไม่ดีก็จะมาพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวยินจะตั้งให้แคปหน้าจอนะคะ จ้าแคปหน้าจอไว้ได้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ก็ที่เน้นตัวที่เน้นให้ก็มีห้าห้านะคะที่ยีนชอบเนาะแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ อันนี้ตัวที่ยีนชอบนะคะ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะก็พิจารณากันดูนะคะ แล้วตัวที่ไม่ได้เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะสำหรับตัวเด่น ตัวเจาะสิบคู่เนาะถ้าตัวเด่นมาก็ ก็มีสิทธิ์นะคะพี่น้องจ๋า ก็ชม เพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้อง ก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งจ้า จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ